หลายคนณตอนนี้เป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่หลายจุดครับบางคนเป็นสามใบบางคนเป็นห้าใบก็ทำให้สภาพคล่องทางการเงินมันไม่ค่อยดีใช่ไหมครับแล้วก็ในยามฉุกเฉินเนี่ย เราจะไปหาหยิบยืมเงินใครมันก็ไม่ค่อยได้วันนี้ผมก็เลยนำเสนอเป็นสินเชื่อตัวหนึ่งนะครับที่ครอบคลุมทุกอย่างอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคือคุณสามารถจะรวมหนี้บัตรทุกอย่างเนี่ยให้เป็นก้อนเดียวกันได้ซึ่งข้อดีของมันก็คือคุณผู้ชมจะได้มีหนี้อยู่ทางเดียวแล้วก็อัตราดอกเบี้ยของมันเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีซึ่งมันจะถูกกว่าในบัตรเครดิตตัวอื่นๆนะฮะเหตุผลที่มันถูกกว่าเพราะว่ามันมีการยืดระยะของสินเชื่อเนี่ยให้นานสูงสุดคือเก้าสิบเก้าเดือน มันก็เลยสามารถทำดอกเบี้ยที่ถูกกว่าได้แต่ว่ามันก็จะเป็นระยะยาวหน่อยนะซึ่งไอการเป็นระยะยาวเนี่ยมันก็มีข้อดีอีกจุดหนึ่งก็คือเราสามารถจ่ายเงินต่อเดือนนะได้น้อยลงนะจากเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะจ่ายบัตรเครดิตห้าใบใช่ไหมอาจจะจ่ายอยู่ประมาณสักหมื่นกว่าๆนะฮะแต่พอรวมกันเป็นใบเดียวแล้วเนี่ยนะครับผมอาจจะจ่ายมา สี่ห้าพัน แค่นั้นซึ่งมันก็จะมีความเบาตัวขึ้นเยอะแล้ว cash flow มันก็จะดีขึ้นทำให้ชีวิตเราเนี่ยมันมีเงินเหลือสำหรับการที่จะเอาไปคิดวิธีการอื่นๆในการหาเงินเพิ่มเติมนะนี่คือข้อดีของเขาแล้วก็ในยามฉุกเฉินเนี่ยไอ้เจ้าสินเชื่อตัวนี้เนี่ยสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ นะฮะพอจะเก็ตภาพไหม วันนี้ผมก็เลยแบบเออไหนๆก็ศึกษาข้อมูลตรงนี้แล้วเนี่ยก็เลยจะเอามาแชร์ให้ฟังนะครับแต่ก่อนจะเข้าเนื้อหาที่ลึกกว่านี้เนี่ยผมบอกก่อนนะครับว่าเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้ผมนะครับและผมก็ไม่ใช่นายหน้าอะไรให้เขาเช่นกันนะให้เข้าใจตรงนี้เพราะผมศึกษาเองก็เลยเอามาแชร์ให้ฟังจะได้แบบเป็นสาธารณประโยชน์ผมเสียเวลาศึกษามาแล้วก็มาแชร์ให้คุณฟัง โอเคป่ะนะก่อนเข้าเนื้อหาอีกหนึ่งเรื่องที่เตือนก็คือกู้เงินเท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับจะดีต่อตัวเองในตอนนี้แล้วก็ในอนาคตด้วยนั่นเองนะครับผม เริ่มกันเลยดีกว่า ไอ้เจ้าสินเชื่อที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้เป็นของ ที ที บี Flat นะครับมันจะเป็นประเภทแบบบัตรกดเงินสดนะครับคุณผู้ชมอ่ะคุณฟังก่อนนะบางคนไม่เคยรู้ว่าไอ้บัตรกดเงินสดมันดีไม่ดียังไงแต่กลัวไว้ก่อนแล้วอธิบายให้ฟังชัดๆแบบนี้ว่า ไอ้เจ้าบัตรกดเงินสดตัวนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมมันสามารถสมัครได้ทั้งคนที่เป็นพนักงานประจำแล้วก็คนที่เป็นแบบเจ้าของกิจการผู้ประกอบการเนี่ยคือคุณสามารถยื่นสมัครได้แต่ไอ้ได้เลยไหมเนี่ยมันก็ต้องไปดูอื่นๆอีกทีเพราะเขาก็คัดกรองอยู่พอสมควรนะฮะแล้วเงินเดือนต่างๆเนี่ยถ้าคุณเป็นพนักงานประจำอะนะคุณรวมๆเงินเนี่ยได้ประมาณหมื่นหนึ่งก็โอเคแต่ฐานเงินเดือนแบบพื้นฐานเลยเนี่ยต้องมี แปดพัน บาทนะครับแบบยังต่ำเลย แปดพัน บาทซึ่งมันก็มีโอกาสที่คุณจะเป็นเจ้าของบัตรได้เพราะปกติทั่วไปนะครับบัตรเครดิตของธนาคารเนี่ยรายได้ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับคุณก็จะเห็นว่าคนที่เป็น พวกนายหน้าบัตรเครดิตเนี่ยเขาจะเข้าไปตามหน่วยงานราชการเพื่อไปหาน้องใหม่ๆอ่ะเอามาทำบัตรเพราะว่าเงินเดือนมันผ่านอยู่แล้วพอจะเก็ตภาพไหมเพราะฉะนั้นคนที่เป็นพนักงานประจำแล้วเงินเดือนต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยก็จะมีโอกาสได้บัตรที่ยากแต่ว่าตอนนี้มันเปิดโอกาสให้แต่จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่จะต้อง เก้าพัน บาทขึ้นไปอันนั้นก็แล้วแต่กลุ่มนะต้องไปดูรายละเอียดลึกๆอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรื่องของคุณสมบัติจะมาเล่าให้ฟังอีกทีแต่ว่าตอนนี้คือให้เข้าใจภาพรวมก่อนว่าไอ้ตัวบัตรเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับอย่างแรกเลยก็คือจุดเด่นนะครับมันสามารถรวมหนี้บัตรเครดิตอื่นๆนะให้มาอยู่ในใบเดียวกันได้ นะฮะซึ่งโดยทั่วไปแล้วปกติก็คือคนที่เป็นได้บัตรพวกบัตรกดเงินสดไม่สามารถทำแบบนั้นได้พอจะเก็ตภาพไหมนะคือมันมันรวมกันได้แล้วก็อยู่ในก้อนเดียวแล้วก็ยืดระยะเวลาแล้วก็ดอกเบี้ยที่ถูกกว่ามันทำให้เบาตัวลงนะฮะนี่คือคุณสมบัติข้อหนึ่งของบัตรที่มันใช้ได้สองคือมันสามารถใช้ในการผ่อนของได้ โดยปกติทั่วไปไอ้เจ้าบัตรผ่อนของที่จะได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ บ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับผมมันต้องเป็นบัตรผ่อนของโดยเฉพาะแล้วพอเราจะเอามันมากดเป็นเงินสดเนี่ยไอ้บัตรผ่อนของเนี่ยดอกเบี้ยโคตรสูงนะครับเวลาใช้เป็นเงินสดต่อครั้งต่อการกดเนี่ยแล้วก็ชำระคืนเนี่ยดอกเบี้ยสูงมาก นะเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยโอเคนะบัตรผ่อนก็ควรจะเอาไปผ่อนเลยแต่ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นรายการสินค้าที่เข้าร่วมรายการนะครับคุณสามารถใช้บัตรตัวนี้ในการผ่อนแทนได้เลยก็คือบัตรเดียวมันจบ นะนี่คือข้อดีของเขาแล้วก็ในการชำระคืนสามารถชำระคืนแบบเท่าๆกันทุกเดือนก็ได้หรือคุณจะเลือกชำระขั้นต่ำแบบ สามเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ซึ่งไม่แนะนำนะไอการชำระขั้นต่ำแบบ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมไม่แนะนำในบัตรเครดิตใดๆทั้งสิ้นเลยยกเว้นซะว่าคุณมันแย่จริงๆเดือนนั้นนะมันไม่ไหวจริงก็ขอขั้นต่ำสักนิดนึงแล้วกัน นะก็พอได้แต่ถ้าเกิดว่าระยะยาวเนี่ยมันไม่ดีมันจะโดนดอกเบี้ยค่อนข้างเยอะนะให้ชำระแบบเหนือขั้นต่ำนิดนึงก็ยังดีนะครับร้อยหนึ่งพันหนึ่งมีผลนะครับสะเทือนได้เหมือนกันเหมือนกับเราส่งบ้านอ่ะเราลองจ่ายมากกว่าเดิมสักพันหนึ่งสองพันสิระยะยาวเนี่ยมันมีผลมากๆนะครับนะอันนี้ก็คือเล่าให้ฟังนะไม่ไม่สมควรที่จะผ่อนขั้นต่ำนะครับแล้วก็สามารถถอนออกมาเป็นเงินสดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับในตู้ Atm เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมแล้วมันจะมีอีกข้อหนึ่งก็คือจะเป็นไม่มีค่าธรรมเนียมแรกเข้านะครับแล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมในรายปีด้วยสำหรับการเบิกเงินสดนะครับซึ่งถ้าเป็นบัตรเครดิตตัวโบราณเนี่ยเขาจะมีในส่วนนี้ให้แต่ว่าโดยทั่วไปแล้วไอ้ข้อนี้ไม่ใช่เรื่องที่ว้าวเพราะว่ามันทั่วๆไปแล้วบัตรเจ้าหนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้แหละบัตรกดเงินสดมันไม่ค่อยมีค่าธรรมเนียมแล้วยกเว้นบัตรตัวที่มันยังโบราณอยู่ไม่มีการปรับปรุงนะครับผมมันก็จะยังมีค่าธรรมเนียมแรกเข้าแล้วก็ค่าธรรมเนียมในการเบิกเงินสดนั่นเองนะครับ นะต่อมาคุณผู้ชม พามาดูในส่วนของคุณสมบัติกันหน่อยดีกว่านะครับ เอาเป็นเรื่องของวงเงินก่อน ในส่วนของวงเงินเนี่ยนะถ้าเกิดว่าวันนี้คุณผู้ชมมีเงินเดือนมากกว่า สามหมื่น บาทแล้วอยากได้บัตรกดเงินสดตัวนี้แล้วไม่มั่นใจว่าวงเงินมันจะเยอะไหมวงเงินมันได้ตั้งแต่ ห้าพัน บาทถึงหนึ่งล้านบาทนะครับก็คือโดยรวมคือมันห้าเท่าของเงินเดือนเราใครที่เกิน สามหมื่น บาทขึ้นไปอ่ะมันได้ห้าเท่าสมมติว่าเงินเดือน สามหมื่นหนึ่งพัน บาทใช่ไหมก็นั่นแหละห้าเท่าก็เท่าไหร่ห้า สามสิบห้าแสนก็กว่า นะฮะแต่ถ้าวันนี้เงินเดือนคุณไม่ถึง สามหมื่น บาทเขาจะให้แค่ หนึ่งจุดห้า เท่าของเงินเดือนก็เอาเงินเดือนตั้งแล้วคูณด้วย หนึ่งจุดห้า นะฮะมันก็จะประมาณนั้น ก็คือได้แค่ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ นะอ่ะต่อมาในส่วนของคุณสมบัตินะครับ ถ้าเป็นในมุมของพนักงานประจำก่อนเมื่อกี้ที่ค้างไว้นะรายได้เฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยจะต้อง หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมแต่ว่าโดยพื้นฐานแล้วคุณต้องมี แปดพัน บาทก่อนเป็นตั้งต้นแล้วคุณไปหาหยิบจับอย่างอื่นมาใส่ให้ครบ หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยก็สามารถเป็นไปได้ซึ่งวิธีการนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่ถึงหรือว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับผมมันสามารถที่จะมีวิธีการอีกแบบหนึ่งสามารถทำได้นะเดี๋ยวค่อยมาแชร์ให้ฟังทีหลังนะ แล้วก็ถ้าเป็นลูกค้าในในเงื่อนไขของธนาคารนะครับจะเป็นแบบ qualify นะก็ต้อง เก้าพัน บาทขึ้นไปนะ อายุระหว่าง ยี่สิบถึงหกสิบ ปีครับพนักงานประจำทำงานที่เดิมเนี่ยอยู่ที่ปัจจุบันเนี่ยมากกว่าสี่เดือนขึ้นไป ส่วนใครที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับคุณผู้ชมก็ต้องมีรายได้ต่อเดือนตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปซึ่งไอ้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทของพนักงานประจำเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่แบบยากนิดนึงสำหรับคนที่ไม่ถึงใช่ไหมแต่ถ้าเป็นแบบเจ้าของกิจการเนี่ยมันค่อนข้างปกตินะมันต้องได้มากกว่านี้แน่นอนนะฮะ แล้วก็ในส่วนของอายุนะครับ ยี่สิบถึงหกสิบ ปีขึ้นไปแล้วก็ดำเนินธุรกิจในประเทศไทยไม่น้อยกว่าสองปีขึ้นไปครับสังเกตจากพวกใบพาณิชย์นะครับหรือว่ามีการจดทะเบียนต่างๆนะครับผมที่เป็นของทางภาครัฐเนี่ยสามารถเอามายื่นได้นั่นเองนะครับเอกสารในการประกอบเดี๋ยวเล่าทีละฝั่งก่อนนะครับถ้าเป็นพนักงานประจำคุณผู้ชมจะต้องมีสำเนาบัตรประชาชนครับ นะ สำเนาหรือต้นฉบับของสลิปเงินเดือนก็ได้นะครับนะ แล้วก็ statement ย้อนหลังธนาคารหนึ่งเดือนที่เห็นยอดบัญชีเข้าบัญชีจะๆนะเนี่ยที่ผมค้างไว้เมื่อสักครู่นะครับคือเราสามารถไปเอาเงินตรงอื่นใส่เข้ามาก่อนได้เห็นเงินจะๆว่ามันถึง หนึ่งหมื่น บาทนะ นะคุณสามารถเอามาใส่ตรงนี้ได้แล้วก็ในส่วนของพวกค่าคอมมิชชั่นเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยถ้ามีพวกสำเนามันก็จะดีนะนะไปขอกับทางบริษัทก็ได้ครับไปขอกับทางเจ้านายก็ได้ นะให้การเงินเขาออกให้ในส่วนของสำเนาทะเบียนบ้านและใบขับขี่หนังสือเดินทางต่างๆเนี่ยมีข้อมูลอื่นๆเนี่ยก็สามารถเอามาแนบประกอบได้นั่นเองนะครับเบื้องต้นก็ไปติดต่อทาง ที ที บี ก่อนก็ได้นะครับนะไปสอบถามเจ้าหน้าที่ฝ่ายสินเชื่อว่าต้องการบัตรตัวนี้เนี่ย นะต้องใช้เอกสารอะไรบ้างก็ได้นะในส่วนของเจ้าของกิจการคุณผู้ชมต้องมีสำเนาบัตรประชาชนนะกรณีเป็นบริษัทก็จะมีหนังสือรับรองการจดบริษัทนะ กรณีเป็นหจก ก็ต้องมีหนังสือรับรองการจดหจกครับส่วนใครที่เป็น อิสระ นะค้าขายอิสระก็ให้เอาพวกสัญญาว่าจ้างทำธุรกิจก็ได้ทะเบียนการค้าใบพาณิชย์อะไรต่างๆถ้ามีก็เอามาได้นะครับผม นะคร่าวๆประมาณนี้นะอื่นๆก็คือ ก็เดี๋ยวไปคุยกันหน้างานอีกทีแต่แล้วแต่คนแล้วแต่เคสนะครับอันนี้พูดจริงๆนะตามนั้นนั่นเองนะครับผมทีนี้ในการกู้เงินเนี่ยจะบอกให้คุณผู้ชมทุกครั้งนะครับว่าเราไม่สามารถกู้แล้วก็จะสำเร็จได้เลยแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆครั้งนะครับเพราะฉะนั้นก่อนยื่นเนี่ยมันควรจะมีการตรวจสอบให้ดีๆก่อนว่าเรามีโอกาสผ่านไหมถามเจ้าหน้าที่ได้เลยครับเพราะว่าในการยื่นขอสินเชื่อทุกๆครั้งเนี่ยมันจะมีเรื่องของคะแนนเกี่ยวกับเครดิตบูโรเนี่ยอยู่ในนั้นด้วยนะเรากู้ไม่ผ่านเนี่ยความน่าเชื่อถือมันก็จะลดน้อยลงคะแนนอาจจะ drop ลงมาได้เพราะฉะนั้นทุกการยื่นเนี่ยมันมีความหมาย นะกลั่นกรองให้ดีๆนะครับและสุดท้ายท้ายสุดก็คือไม่ว่าคุณจะกู้เงินมาเพื่อลงทุนหรือว่าทำอะไรก็ตามแต่นะครับให้คำนึงถึงก่อนนะครับว่ากู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวครับไม่เช่นนั้นเราจะแย่ในอนาคตนะวันนี้อาจจะรอดแต่วันพรุ่งนี้อาจจะแย่โอเคไหมครับและที่นำเสนอไปให้นั้นเป็นข้อมูลสินเชื่อที่ถูกกฎหมายจาก ที ที บี นะครับผมเป็นบัตรกดเงินสด ที ที บี Flash และคุณผู้ชมที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับมันคือข้อมูลที่ผมมาหามาให้จากการศึกษาเองแล้วก็เอามาแชร์ให้คุณได้ฟังไม่ได้มีใครจ้างทั้งนั้นแหละไม่ต้องห่วงอันไหนมีสปอนเซอร์เดี๋ยวบอกให้โอเคปะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีการเงินที่ดีขึ้นนะครับไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ